สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรมนะครับ นั่นก็คือการวิ่งนะครับ ก็จะอยู่กันที่หนองมูลตะกั่วนะครับ อยู่ที่เขาหลักนะครับ ใกล้ๆกับ ชายทะเลและก็มีโรงแรมหรือว่าร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ในเวลาตอนเย็นนะครับ ก็มาวิ่งกันได้นะครับ ช่วงตอนเย็นบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวก็ จะไปพาไปชมบรรยากาศภายนอกกันนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการทำ challenge นะครับ วันนี้ก็จะวิ่งประมาณ 5 กิโลนะครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่า สามารถ วิ่ง 5 กิโลเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ไปกันเลยครับ วันนี้ก็มาในธีมสีเขียวนะครับ เสื้อสีเขียว ถุงเท้าสีเขียวนะครับ กางเกงสีดำ รองเท้าสีเทา วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะพาไปดูสะพานลอยฟ้านะครับ สะพานลอยฟ้าครับวิว 360 องศา ข้างล่างก็จะเป็น เส้นทางวิ่งนะครับ รอบๆเลยจะเป็นเส้นทางวิ่ง รอบหนองมูลตะกั่ว ด้านหน้าก็จะเป็นถนนนะครับ หนองมูลตะกั่วก็จะอยู่ตรงศูนย์ การแพทย์เขาหลักนะครับ บรรยากาศดีมาก มีพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกนะครับ คือเดี๋ยว เราก็จะไปวิ่งกันครับ 5 กิโลเมตรนะครับ รอดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ หนองมูลตะกั่วนะครับ ที่มาวิ่งนะครับ ก็จะเป็นการวิ่งครั้งแรกครับ ก็ไม่รู้ว่ารอบหนึ่งประมาณกี่กิโลนะครับ เดี๋ยวเราลองไป วัดกันเลย 5 กิโลจะใช้ ระยะทางกี่รอบนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ฝนไม่ตก ก็มีแดด นิดหน่อย ท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวรอบแรกเราก็จะพาไป ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็จะวิ่งจริง พระอาทิตย์สีสวยมากเลยนะ ถ้าใครมาเที่ยวก็ ไปดูพระอาทิตย์ตกได้ก็จะมี ตรงบริเวณหาดเมมโมรี่บีชบาร์ครับที่ เขาไปเล่น เซิร์ฟนะครับ หรือว่าหาดนางทองนะครับ ไปชมพระอาทิตย์ตกกันได้ หรือไม่ก็ถ้าอยู่บริเวณบางสักก็ไป ดูได้ที่หาดบางสักนะครับ บรรยากาศก็ไม่ต่างกัน ตรงข้ามนะครับก็จะเป็นตลาดนัดบิวนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ หาของกินอีกสถานที่หนึ่งนะครับ มาแวะกันได้นะครับ ใครที่มาเที่ยวที่บริเวณเขาหลัก ถ้าถามว่าวิ่งบ่อยไหมก็ วิ่งบ้างหยุดบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งประมาณ5 โลนะครับ วิ่งมาแล้วก็ ประมาณ 3-4 ปีนะครับแต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับ เพิ่งมาได้ ถ้วยตอนเมื่อปลายปีที่แล้ว ติด1 ใน 5พอดีเลยนะครับในรุ่น ก็ได้ ถ้วยไปเป็นที่ปลอบใจ หลังจากที่แบบว่า วิ่งกันมาหลายสนามแล้ว ก็ยังไม่ได้สักที ด้านข้างก็จะเป็นสวนปาล์ม และก็เป็นป่าเล็กน้อย ก็บรรยากาศดี ก็ตอนนี้ก็เดินครบรอบกันแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปเริ่มวิ่งกันเลยนะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็1 กิโลนะครับ1 กิโลก็ เอาเรื่องนะครับ กิโลที่2ไปกันต่อเลย ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ2 กิโลเมตรนะครับ เหงื่อออกมากเลย วิ่งเกือบประมาณ3 กิโลนะครับ ก็ ไฟมาพอดีเลย คิดว่าเขาไม่เปิดไฟซะแล้ว หยอกๆนะครับ ก็เขาน่าจะเปิดทั้งเวลาไว้นะ ประมาณ1 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ไฟก็เริ่มติดกันแล้ว คิดว่าจะได้วิ่งแค่3 กิโลนะครับ ถ้ามีไฟแบบนี้ก็ วิ่งยาวๆกันเลยครับ5 กิโล ตอนนี้ก็วิ่งได้3 กิโลเมตรแล้วนะครับ วันนี้ต้อง ฟัง วันนี้ทุกคนก็ต้องได้ยินกันคำว่าเหนื่อยกัน เยอะแน่ๆเลย ต้องขอโทษแล้ว พอดีว่าไม่ได้วิ่งนานแล้ว เมื่อกี้ก็เข้าไปห้องน้ำ แวะพักนิดนึงครับเดี๋ยวก็จะไปวิ่งต่ออีกประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครับ 4 กิโลเมตรนะครับ ดูอาการ หอบนะครับ ก็จะรู้แล้วว่าเหนื่อยมาก ก็จะพยายามวิ่ง ให้ครบ 5 กิโลครับต่อวัน ครับก็วิ่ง 5 กิโลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้เวลานะครับ 30 นาทีนะครับ เพจ 6 ตอนนี้ก็เหนื่อยมาก เมื่อกี้ก็เดินไป ประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็ รู้สึกดีขึ้นนะครับ ตอนที่มาวิ่ง ที่หนองมูล ตะกั่วแห่งนี้นะครับ ก็ เป็นการวิ่งครั้งแรกนะครับ ก็ บรรยากาศ ค่อนข้างดีเลย แต่ มันอากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึง เลยทำเวลาไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะพาไปชมบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ นักวิ่งเขาก็วิ่งกันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี เพียงไม่กี่คนนะที่ยังวิ่งอยู่ นี่ก็จะเป็นสะพาน บรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ ก็ ถือว่าน่าเที่ยวอยู่นะครับ ใครที่มาเที่ยวเขาหลักนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้ มีทะเลร้านอาหาร อร่อยอร่อยเยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเป็น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ EP นี้กับการวิ่ง 5 กิโลเมตรนะครับ เป็นการ challenge ของสถานที่ต่างๆนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่า EP หน้าจะพา เพื่อนๆนะครับ ไปวิ่งที่ไหนกันต่อ รอชมกันได้เลยครับ บ๊ายบายครับ